สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับมาดามเอื้องแล้วนะคะ วันนี้มาดามเอื้องจะเสนอเมนูง่ายๆในวันหยุดนะคะ เราจะทำทูน่าฟิชสลัดกันค่ะ เป็นเมนูง่ายๆสำหรับคนที่ไม่ต้องการทำกับข้าว พร้อมสูตรอยู่ข้างล่าง ท่านสามารถคลิกเข้าไปดูได้เลยนะคะ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ ไปทำกันเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe นะคะ วันนี้เราจะทำอาหารง่ายๆนะคะ ท่านผู้ชม เราจะทำสลัดทูน่าฟิชนะคะ เป็นอาหารที่เบาๆ แล้วก็ไม่มีพิธีรีตองอะไรมากมาย สามารถปรุงรับประทานเองได้แบบง่ายๆ ในช่วงกักตัวนี้ไม่ได้ออกนอกบ้านบ่อยๆ อยู่หน้าทีวีนานๆ ก็มีความรู้สึกว่าจะอ้วนขึ้นนิดหน่อยนะคะ งั้นเรามาทำสลัดง่ายๆ ทูน่าฟิชเราจะมี100 กรัม แตงดองประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ มะเขือเทศซอยเล็กๆประมาณ 2 ช้อนโต๊ะเช่นกัน หอมก็ประมาณ 2 หรือ 3 ช้อนโต๊ะ ไม่ชอบก็ใส่นิดเดียวก็ได้นะคะ ก็มีต้นหอม 2 ช้อนโต๊ะ พริกหวานนะคะ สีพริกอย่างนี้นะคะ สีแดงหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ 2 ช้อนโต๊ะเช่นกัน แล้วก็มีผงปรุงซีซั่นสำหรับทำสลัดนะคะ ประมาณ 1 ช้อนชาค่ะ ขั้นแรกเราจะมาเตรียมน้ำสลัดก่อนเลยนะคะ เราจะมีน้ำมะนาวนะคะ เราใส่ประมาณ 1 2 3 4 ช้อนชาก่อนนะคะ น้ำมันโอลีฟ 1 2 3 4 นะคะ 4 ช้อนชาเช่นกันค่ะ Mayonnaise ก็ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ Mustard นะคะ 1 ช้อนชาก็พอค่ะ และผงใส่สลัดนะคะ ก็ 1 ช้อนชาเช่นกันค่ะ จะลืมเสียไม่ได้ก็คือน้ำผึ้งนะคะ นิดหน่อยค่ะ ให้มีรสเกลือนิดหน่อย ปลากระป๋องก็ ปกติก็เค็มอยู่แล้วชิมปรุงรสได้ตามใจชอบนะคะ ถ้าชอบเปรี้ยวมากก็ใส่น้ำมะนาวอีก ตอนนี้เราจะมาทำตัวสลัดนะคะ ก็มีหัวหอม พริกหวาน ต้นหอมซอยนะคะ แตงดองซอย มะเขือเทศ แล้วก็สุดท้ายก็คือทูน่าฟิชที่อยู่ในกระป๋องนะคะ 100 กรัมค่ะ จะผสมให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วเราจะจัดใส่จานค่ะ
ใส่
จานแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะแต่งหน้าค่ะ ด้วยอะโวคาโดนะคะ ราดซอสนะคะ ไม่ต้องใช้เวลามากมายค่ะ เสร็จแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe นะคะ